เส้นทางนี้จะไปน้ำตกวังหินหอนะครับ จะเห็นว่าทางนี้ค่อนข้างดีนะฮะแต่ว่าก็มีเขาเรียกว่าอะไรหญ้าขึ้นเต็มข้างทางนะครับ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าขาดการดูแลนะครับ แล้วอีกส่วนหนึ่งที่มันเกิดปัญหาก็คือตรงนี้ อันนี้ไม่ทราบว่ามันเป็นที่ทิ้งขยะหรือว่าอะไรนะ อันนี้อยู่บริเวณรอบอ่างเก็บน้ำห้วยท่าพลนะครับ จะเห็นว่า อันนี้ขยะนะ น่าจะทิ้งบ่อยแล้วก็มีการเผานะครับ แล้วก็ทรุดโทรมเนาะ จริงๆอ่ะสถานที่เที่ยวในจังหวัดเพชรบูรณ์เนี่ยที่มาง่ายๆนะครับ อย่าง อ่าน้ำตกวังหินหอ อ่างเก็บน้ำห้วยท่าพล มันสามารถมาได้ง่ายมากเลยนะ แต่คือช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงช่วงโควิดนะครับ แล้วก็มีการปิดปิดไปแล้วก็ไม่มีการดูแลนะครับ แต่จะเห็นว่ามีเส้นทางเนี่ยค่อนข้างดีนะฮะนะครับ เดี๋ยวพอลงจากจุดนี้ไปก็เริ่มมีเส้นถนนละนะครับ แต่ว่าถ้าขึ้นไปด้านบนนะครับ ที่จะไปน้ำตกวังหินหอเนี่ยก็คือไม่มีเส้นแล้ว แล้วถนนเนี่ยนะครับ จาก น่าจะอยู่ที่ประมาณหกเมตรเนาะ ก็เหลือเข้ามาแค่รถวิ่งได้นะครับ เพราะว่าหญ้าเนี่ยคุมเข้ามาเยอะเลยนะ ก็ ไม่รู้ว่าหน่วยงานไหนรับผิดชอบนะครับ เพราะว่าอย่างอ่างเก็บน้ำนะครับ ก็จะอยู่ในสังกัดของกรมเกษตรและสหกรณ์เนาะนะฮะเป็นของกรมชลประทานนะครับ ซึ่งก็อยู่ในกระทรวงเกษตรและสหอ่า สหกรณ์นะครับ ก็หลายอย่างเนาะคือเราเราไม่รู้ว่าหน่วยงานไหนรับผิดชอบนะครับ หรือจะเป็นท้องถิ่นหรือจังหวัดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เพราะจริงๆเนี่ยมันเป็นเศรษฐกิจของเพชรบูรณ์เนาะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวนะครับ แต่ถ้าใครมาแล้วมาเจอแบบอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ทำใจลำบากนะครับ ดูจะมี มาหรือเปล่า อันนี้จะเห็นว่าเป็น จุดที่จะเอาลงไปเหมือนชมวิวนะครับ แต่ว่ามันทรุดโทรมเนาะอันนี้อ่างเก็บน้ำท่าพลนะครับ อยู่บริเวณด้านบนเนาะ เนี่ยคือจริงๆอ่ะจะมีวิกฤตช่วงโควิดนะครับทำให้เกิดอาการแบบนี้หมดเลย นะครับ แล้วก็ซบเซาไป ถ้าขึ้นไปเส้นทางนี้ก็จะขึ้นไปน้ำตกวังหินหอนะครับ แต่ก็ทรุดโทรมมากแล้วนะครับ ฝากหน่วยงานเนาะรอดูว่าหน่วยงานไหนจะเข้ามาดูแลพัฒนานะครับ เพราะว่าถ้าเราทำได้มันก็จะเป็นแหล่งที่เที่ยวที่พัก สำหรับใครก็ตามที่อยู่ในเขตพื้นที่แล้วก็นักท่องเที่ยวทางไกลนะครับ นี่นะสมมาก